ทุกสิ่งในโลกล้วนมีจุดเริ่มต้นครับ การได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งแรกหรือว่าสถานที่แห่งแรกนั้น ไม่ว่าอะไรก็ตามย่อมมีความหมายและก็เป็นสิ่งที่น่าจดจำเสมอนะครับ แต่ในโลกของความเป็นจริงครับมันน่าเศร้ากว่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เกิดก่อนก็มักจะถูกลืมก่อนครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับ เพราะยิ่งเรามีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ รู้จุดเริ่มต้นและความเป็นมาของอะไรสักอย่างมากเท่าไหร่ เราก็จะสามารถสร้างอนาคตที่ดีมากกว่าเท่านั้น วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับจุดเริ่มต้นหรือว่าสถานที่แรกถึง 3 สถานที่ในประเทศไทยของเราครับ รับรองได้เลยนะครับว่าบางสถานที่เนี่ยเกิดก่อนคุณผู้ชมด้วยซ้ำครับ มาร่วมหาเหตุผลกันนะครับว่าทำไมจึงต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์และจุดเริ่มต้นไปพร้อมๆกันกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและก็รายการทำไมไทยแลนด์ครับ และสถานที่แรกนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมกัน ผมเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครอยากจะมาอยู่ที่นี่เลยสักคนครับนั่นก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนั่นเอง แต่ปัจจุบันนะครับที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ครับและวันนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกของผมกับการเข้าคุกครับ พิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์ตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัย บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพเดิม โดยคงสภาพของอาคารหลังเก่า และเรือนจำเดิมซึ่งสร้างมามากกว่า 100 ปี เป็นอาคารพิพิธภัณฑ์ และเป็นที่รวบรวมสิ่งของและอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องมือการลงทัณฑ์สมัยโบราณ สิ่งของเครื่องใช้ของเรือนจำ การประหารชีวิตด้วยดาบ การประหารชีวิตด้วยปืน และการทรมานด้วยเครื่องมือต่างๆ ซึ่งก็นับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการลงทัณฑ์ตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ชำนาญครับพี่ชำนาญสวัสดีครับพี่ชำนาญแนะนำตัวเลยครับว่าทำตำแหน่งอะไรหน้าที่อะไรครับ
ครับสวัสดีครับ อ๋อครับ ผมนายชำนาญอรุณจรัสครับได้รับหน้าที่ให้มาเป็นหัวหน้าดูแลพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์อยู่นะครับแรกเริ่มเป็นเรือนจำนะครับใช้ขังผู้ต้องขังเมื่อปีพ.ศ.
ครับ ครับ
2433 แล้วก็มีมติคณะรัฐมนตรีให้ยกเลิกเมื่อปีพ.ศ. 2530 โดยขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานไว้กรมราชทัณฑ์ก็เลยนำมา
ครับ
ปรับปรุง จัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์
ครับ
และเปิดทำการจัดแสดง เมื่อปีพ.ศ. 2542 นะครับ ในรูปแบบการจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์ราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ก็ได้นำเอาวัสดุและอุปกรณ์ในการลงโทษตั้งแต่อดีต
ครับ
นะครับจนถึงปัจจุบันนำมาจัดแสดงเพื่อให้นักเรียนนักศึกษา และประชาชนหรือแม้แต่ชาวต่างชาติได้มาศึกษาค้นคว้า
ครับ ครับ งั้นการเข้าชมนะครับที่แรกเลยที่ต้องไปคือที่ไหนครับ
แดน9ครับอาคารแดน9 ที่จัดแสดงเกี่ยวกับเครื่องอุปกรณ์
ครับ
และอุปกรณ์ในการลงโทษนะครับ
ครับผมนะฮะอยู่ด้านในนี้
ครับผม
นะครับงี้ต้องเดินผ่านประตูนี้
ครับเดี๋ยวก็เข้าครับเนี่ยแหละครับประตูเรือนจำเก่าเลยครับเชิญเลยครับ
โอเคครับ นี่ต้องถอยหลังเข้าไหมครับ
อันนี้ถ้าถือเคส <laughs> โอเคบางคนก็ว่ามาเข้าเรือนจำ
ครับ ครับ
เห็นไหมฮะสมัยก่อนเห็นไหมเนี่ยเข้ามาแล้วอันนี้ก็เป็นหมวดตรวจค้น ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องจัดแสดงแล้วนี่ก็คือเครื่องการลงโทษให้ผู้ต้องขัง
ครับ
ยอมรับในการกระทำความผิดก็คือตะกร้อช้างเตะนะครับ
อ๋อ ครับผม
ต่อมาก็เป็นเบ็ดเหล็ก
โอ้โหอันนี้ก็คือห้องขังจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ครับในสมัยก่อนเนี่ย
ในอดีต
ในอดีตเริ่มเรือนจำตอนแรกเลยแดนนี้เป็นแดนขังผู้ต้องขังหญิงนะครับต่อมาเมื่อย้ายนักโทษหญิงไปแล้วตรงนี้ก็ใช้เป็นขังนักโทษชายชั้นดีใกล้ปล่อย
ครับ ครับ
นะครับแม้แต่ท่านจอมพลป.โทษการเมืองก็ได้โดนขังอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ในสมัยนั้น
จากที่เมื่อกี้นะครับเราได้ไปแดน9กันมาแล้วนะครับที่นี่เป็นอาคารหนึ่ง
ครับผม ครับก็เกี่ยวกับการจัดแสดงโทษสูงสุด
ครับ ครับ
ในบ้านเรานะครับโทษสูงสุดในบ้านเราก็จะเกี่ยวกับการประหารชีวิตการลงโทษก็จะเป็นในรูปแบบ
อ๋อครับ
ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ครับ
ให้หายแค้นให้สะสม
คือ
ทำยังไงก็ต้องทำให้เหมือนคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
โอ้โห ครับ
ในภาษาทางกฎหมายเขาเรียกว่าเป็นการลงโทษแบบปรามและป้องกัน
ปรามนะ ครับ
ปรามก็คือคนที่เห็นก็กลัว
ครับ
ไม่กล้าทำตาม
แค่เห็นก็กลัวแล้วฮะ
ป้องกันก็ไม่มาแล้วก็ไม่ทำตามก็คือปรามและป้องกัน
ครับ อ๋อนะครับอันนี้เขียนไว้ว่าเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับผมแล้วเราจะมายกเลิกในยุคปลาย
นะครับ โอ้โห
ที่จะขึ้นรัตนโกสินทร์
ทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ
นะครับ ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ในห้องนี้ตื่นเต้นมากเลยครับทั้งปืนทั้งโอ้โห
ครับผมอันนี้ ก็
ดิสเพลย์ที่ตระการตา
เป็นห้องจัดแสดงเกี่ยวกับการประหารชีวิตยิงเป้าเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นการประหารยิงเป้าเมื่อปีพ.ศ.
ครับ ครับผม
2477 กรมราชทัณฑ์สร้างเรือนจำกลางบางขวางที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็เปลี่ยนการประหารชีวิตจากขุดหัว
กุดหัว ครับ
มาเป็นยิงเป้า
ครับ
แล้วก็ใช้เรือนจำกลางบางขวางเป็นสถานที่ประหารชีวิต
ครับ
ปืนที่เราใช้ ก็คือปืนแบ็กมันนะนั่นกระบอกนั้นครับ
อ๋อนะครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับที่ใช้ประหารชีวิตนะครับจริงๆตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็น
ครับ
SK
ครับ
ครับ SK เสร็จก็มีมติให้ยกเลิกการประหารชีวิต
ครับ
ยิงเป้าเมื่อปีพ.ศ.
อืม ครับ
2546 เปลี่ยนเป็นอะไรครับปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้เป็นฉีดยาใช่ไหมครับผมนะ
ครับผมครับเมื่อปี 2546 ครับ
อ๋อนะครับ
ก็เปลี่ยนเป็นประหารชีวิตด้วยการฉีดยา
ครับ ผมเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้นะครับไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกถึงความโหดร้ายของการถูกทำโทษครับแต่ว่าสร้างขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับเกรงกลัวต่อการกระทำผิดและก็คิดร้ายต่อผู้อื่นนั่นเองครับซึ่งถ้าใครนะครับมีน้องๆนะครับหรือว่ามีลูกหรือว่าเป็นเยาวชนนะครับสามารถพามาดูได้นะครับจะได้เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีแก่พวกเขานะครับจะได้โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศนะครับออกจากคุกมาช้อปปิ้งกันบ้างดีกว่าครับแต่ว่าจะช้อปปิ้งทั้งทีนะครับคอนเซปต์แบบนี้ก็ต้องช้อปปิ้งกับที่แรกแห่งประเทศไทยจะเป็นยังไงติดตามชมครับ